คุณค่าของมนุษย์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ในกรณีงานมงคลสมรสงานหนึ่งเราได้จ้างทีม Organizer เพื่อทำให้บรรยากาศในงานนี้ยิ่งใหญ่และอลังการ เพื่อตอบสนองเจ้าภาพ เราได้เชิญผู้ร่วมงานที่มีเกียรติมากมายหลายชนชั้นเข้ามาเป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสนี้ แต่เมื่อหลังงานจบทุกคนได้สัมผัสเพียงแค่ทานอาหารรสเลิศหนึ่งมื้อกับชมละครโรงเด็ดหนึ่งเรื่อง นั่นหมายความว่าท่านเองเป็นคนที่โอ้อวดต้องการโชว์มั่งโชว์มี และต้องการอยากได้หน้าในสังคม แต่สิ่งที่ท่านลงทุนไปกับสิ่งที่ท่านได้มาแล้ว มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรทำให้ท่านได้สูงขึ้นเลย กับอีกงานหนึ่งงานไปร่วมงานผู้วายชน ถ้าเกิดว่าในบรรยากาศมีผู้ร่วมเสียใจเศร้าโศกอย่างยิ่ง เหมือนว่ามีผู้วายชนมากกว่าหนึ่งคน นั่นหมายความว่าบุคคลคนนั้นได้ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนบ้านเมือง และเป็นที่รัก และเป็นที่โศกเศร้าเสียใจกับผู้ที่ยังอยู่ อันนั้นแหละครับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ท่านได้สร้างเอาไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าในงานนั้นมีผู้ร่วมแสดงความเสียใจแค่ญาติมิตรใกล้ชิดท่าน นั่นหมายความว่าท่านเองก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย และอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร ถ้าเราเก็บเกี่ยวในฤดูกาลนี้ แต่ไปใช้หนี้ฤดูกาลที่แล้ว หมายความว่าท่านเองทำอะไรที่ไม่มีการพัฒนาตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้า ท่านเองทำงานแค่ขอไปที ทำงานในฤดูกาลนี้ชดใช้หนี้ แล้วฤดูกาลนี้ก็ยังคงเป็นหนี้เพิ่มอยู่เช่นเดิม ท่านเองคงหาโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าได้ดียาก เพราะฉะนั้นท่านต้องลองเปลี่ยนแนวทางหรือวิธีการในการทำงานให้พัฒนาให้มีศักยภาพที่ดีขึ้น ท่านเองก็จะมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อยอดในปีนี้ และได้กำไรในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว สิ่งต่างๆนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีมุมมอง มีความคิด มีแง่คิดอย่างไร เอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ให้เจริญก้าวหน้าไปในทางที่เหมาะสมที่ดีขึ้น เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ